สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ ก่อนอื่นนี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มารีวิวแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า TubeBox นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดแอปนิดนึงนะครับ แอปนี้เนี่ยผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นนะครับ แล้วก็ลองแกะดูว่ามันจ่ายหรือไม่จ่ายนะ แต่ว่ายอดดาวน์โหลดเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับ หนึ่งล้านครั้งเลย เพิ่งเปิดมา สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ก็เพิ่งได้ สอง เดือนนะ ก็เข้าไปดูในส่วนของแอปนะครับ อ่ะขึ้นมาก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป อ่ะมีเช็คอินประจำวันนะครับ น่าจะขึ้นโฆษณาไหมเนี่ย อ่ะกดเคลมได้ เก้าพัน โอ้โห อ่ะมันก็จะมีดูวิดีโอนะครับ อ่ะเคลมคูณสิบ โอ้โห สี่พันห้าร้อย ขอแคปหน้าจอนิดนึง อืมฮึ อ่ะมันก็จะมีพวกอ่าคลิปจาก YouTube นะครับ อ่ะช่วงนี้เนี่ยก็ กาดยิงหนองบัวลำพูนะครับ โอ้โห ขึ้นมามีเคมละ อ่ะในส่วนของไอตัวสุ่ม พวกมือถือเนี่ย คือผมไม่เคยเห็นมันได้สักแอปนะ ต่อให้แอปไหนที่มันจ่ายเงินจริงนะถอนเข้า True Money Wallet อ่ะมันจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเป็นกล่องก็คือผมว่ามันก็ไม่จ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าผมไม่เคยได้แล้วก็ไม่เคยเห็นใครได้นะครับ ก็ตามนี้ โอ้โห ขึ้นมาสาม ขึ้นมาคะแนนขึ้นมาทีละห้าร้อย ห้าร้อย ไปดูในส่วนของการถอนนะ โอ้โห ถอน สามหมื่น อ่ะ จบข่าวนะครับ ก็ ไม่จ่ายแล้วแหละ เออ ถ้ามารูปแบบนี้นะครับ ถอน สามหมื่น บ้าบอนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ ถ้าใครที่จะเล่นแอปนี้นะครับ อ่า ถ้าดูคลิปนี้เนี่ย ไม่ต้องโหลดมาเล่นนะครับ คือมันไม่จ่ายร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคนะ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ